สวัสดีครับผมปลื้มขาแดน SPD มีการรีวิว มาสไรเดอร์ Zero One นะครับ มาดูตัว Zero Driver นะครับ ผมก็ ไปหาซื้อมาจนได้ แต่ข้างหน้ามันหายไปนะฮะ เราเล่นได้ปกติเดี๋ยวเปิดสวิตช์จะอยู่ด้านตรงนี้ สีเหลืองนะครับ เปิดสวิตช์หรือปิดสวิตช์ไว้นะครับแป๊บนึง ผมน่าจะเปิดแล้วล่ะสวิตช์นะครับ แต่ลูกเล่นตัวเนี้ย เพราะว่าผมยังสแกนไม่ได้นะครับ <coughs> ยังไม่ได้ใส่ถ่านแหละเดี๋ยวแต่ตัวไปตัวไปคีเนี่ยเล่นได้นะครับ เดี๋ยวเราดูตัวไปคีก่อนนะครับ เราจะเล่นตัวลูกเล่นของเข็มขัดให้ดูเลยนะครับ เราเอาเลเวลไว้ตรงนี้ก่อน โปรคีตัวแรก ผมเสียบไว้ในที่ใส่โปรคีแล้วนะครับ ตอนนี้เป็นตัวตั๊กแตนนะครับ โอ้ CM เลย แต่ตรงนี้สติ๊กเกอร์มันหายนะครับ โอเค เราเก็บไว้ก่อน โอเค มาดูโปรคีที่เรียงกันบ้างนะครับ ตัวนี้น่าเป็นหมาป่า มาดูกันได้ ภายในครับ โอเค นี่ครับ มาเป็นจากัว นะครับ แล้วก็มาเป็น ไทเกอร์ มาเป็น อะไรอ่ะ ตัวเนี้ย ในตัวอะไรอ่ะ ถ้าใครรู้ช่วยบอกด้วยนะครับตัวนี้ ของทาบิเนาะ ตัวนี้น่าเป็นของทาบิ นะครับ <coughs> อันนี้คือ ฟอลคอน ครับ ฟอลคอน มันมีคือตัวหนึ่งของ Exet ครับผม Exet นี่ Exet Exet อยู่ข้างหน้าเลย มาดู Exet อ๋อ Exet สวยเลยครับ Exet อย่างนี้สวยมาก มาของทาบิครับ เป็นแมงป่องนะครับ ทาบินะ นี่ครับ โอเค ตัวสุดท้ายครับ ที่เปิดง่ายๆเลยเปิดตรงนี้ เป็นตัวปลาหมึกนะฮะ ตัวปลาหมึก โอเคผมว่าคีย์เราวางไว้ เดี๋ยวผมขอเอาลงไว้ข้างๆผมแล้วกัน เดี๋ยวเรามาดูตัวเริ่มต้น ไอ้ตัวนี้เลย เอาสองอันนี้ก่อนนะครับ เราเริ่มแกะจากอันนี้เลย แกะออกมา เวลาแกะระวังหน่อยครับ มันจะหลุดได้ เดี๋ยวหักได้นะ แล้วก็ ปกติต้องสแกนแต่ยังไม่ได้ใส่ฐาน เราสามารถเล่นได้เลยครับ ตรงนี้ปุ๊บ ดึงออกมา เสียบตรงไหนครับ นี่ครับ มันจะมีด้านหลังนี้เห็นไหม การเสียบเข้าไป ลองเสียบเข้าไปนะ หนึ่ง สอง สาม เสียบเข้าไปเลยครับ เสียบให้เข้าตรงรูก่อน โอเค เสียบเข้าไปนะ หนึ่ง สอง สาม เสียบเข้าไป ช่อง
Grasshopper's ability. Shot Riser. A jump to the sky turns to a rider kick.
เป็นการเสียงแปลงร่างนะครับ
A jump to the sky turns to a rider kick. Grasshopper 01. Shot Riser.
มีแต่เสียงนะครับ
Grasshopper's ability.
โอเค วิธีถอด เป็นวิธีที่ยากสุดแล้วนะครับ ต้องดึงออกหน่อย ต้องมีแรงดึงนิดนึงฮะ มันดึงยากนะครับ